สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์รายงานตัวค่ะทางททบ 5 นะคะจันทร์อังคารพุธเจอกันที่นี่ค่ะท่านผู้ชมคะองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือว่า FAO นะคะได้กำหนดให้วันที่ 5 ธันวาคมนะคะเป็นวันดินโลกนะคะอันเป็นวันสำคัญของโลกเลยค่ะเพราะพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเผยแผ่องค์ความรู้และแนวทางนะคะให้ทุกคนได้เห็นความสำคัญว่าดินเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญมากๆกระทรวงมหาดไทยค่ะเขาได้จัดคิกออฟกิจกรรมวันดินโลกนะคะตั้งแต่วันที่ 2 นะคะถึง 8 ธันวาคมปีนี้นะคะมีการจัดกิจกรรมทุกวันเลยค่ะเพื่อสร้างความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของดินนะคะพาไปดูการคิกออฟเมื่อ 2 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะที่วัดป่าศรีแสงธรรมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ท่านผู้ชมคะวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีนะคะเป็นวันดินโลกค่ะปีนี้กระทรวงมหาดไทยเชิญชวนคนไทยทั้งประเทศร่วมกิจกรรมวันดินโลกนะคะเพื่อสร้างการรับรู้และให้เกิดความตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรดินและสร้างจิตสำนึกในการช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรดินอย่างยั่งยืนค่ะ มีการคิกออฟกิจกรรมวันดินโลกที่วัดป่าศรีแสงธรรมจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อที่จะคืนผืนแผ่นดินไทยให้เป็นแผ่นดินทองสู่รุ่นลูกรุ่นหลานค่ะปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะและประชาชนคนไทยนะคะร่วมกันประกาศเจตนารมณ์วันดินโลกค่ะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะสืบสานศาสตร์พระราชา
จะสืบสานศาสตร์พระราชา
เพื่อพัฒนาดินอย่างยั่งยืน
เพื่อพัฒนาดินอย่างยั่งยืน
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะรักษาความอุดมสมบูรณ์แห่งดิน
จะรักษาความอุดมสมบูรณ์แห่งดิน
เพื่อเป็นแหล่งสร้างอาหารที่มีคุณภาพ
เพื่อเป็นแหล่งสร้างอาหารที่มีคุณภาพ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะต่อยอดขยายผล
จะต่อยอดขยายผล
ขับเคลื่อนเครือข่ายพลังแผ่นดิน
ขับเคลื่อนเครือข่ายพลังแผ่นดิน
สู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน
สู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน
คุณสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยร่วมเดินรณรงค์และเป็นประธานเปิดงานวันดินโลกปี 2565 World Soil Day 2022 ภายใต้แนวคิดอาหารก่อกำเนิดเกิดจากดินโดยได้รับเมตตาจากพระปัญญาวชิรโมลีเจ้าอาวาสวัดป่าศรีแสงธรรมพระพิพัฒน์วชิโรภาสผู้อำนวยการศูนย์พุทธธรรมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ป่าดงใหญ่วังอ้อที่ปรึกษาปลัดกระทรวงมหาดไทยผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยข้าราชการทหารตำรวจประชาชนจิตอาสา และภาคีเครือข่ายทั้ง 25 อำเภอ รวมกว่า 500 คนร่วมกิจกรรมค่ะ
วันนี้เราประกาศทั่วประเทศนะ 878 อำเภอใน 76 จังหวัด ท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านนายอำเภอจะร่วมมือกับทุกภาคีเครือข่ายนะครับ ในการที่จะช่วยกันทำให้วันสำคัญของโลก คือวันดินโลก ซึ่งใช้วันพระราชสมภพของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นหมุดหมายให้เป็นวันดินโลกคือ 5 ธันวาคม ใช้เป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะรวมใจคนทั้งชาติ ช่วยกันมาตระหนักรู้ถึงการที่จะใช้ชีวิตให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทำมาหากินบนผืนแผ่นดินอย่างถูกวิธี ก็คือไม่ใช่ใช้แต่ปุ๋ยเคมีใช้ยาฆ่าแมลง ให้เขาได้ตระหนักรู้แล้วก็เชิญชวนให้พี่น้องคนไทยทั้งประเทศเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มาช่วยกันฟื้นฟูดูแลรักษาดินนะครับ เป็นการแก้ไขในสิ่งผิดดูแลฟื้นฟูแผ่นดินของเรานะครับ ให้อุดมสมบูรณ์ อยากจะกราบเรียนเชิญชวนว่าเราจะลดละเลิกในการที่จะใช้สารเคมีสิ่งปนเปื้อนนะที่ทำให้ดินเสื่อมคุณภาพ เราทุกคนเนี่ยยังได้มีโอกาสนะครับในการที่จะแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ค่ะ
9 แล้วก็ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ท่านมีพระราชปณิธานที่จะอยากเห็นพวกเราชาวไทยนะครับ ช่วยกันแก้ไขในสิ่งผิด แล้วก็ช่วยกันทำให้ประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุข
ค่ะ
ด้วยการสืบสานพระราชปณิธานของพระบรมชนกนาถของพระองค์ท่าน
ท่านปลัดคะวันดินโลกเนี่ยมหาดไทยคิกออฟที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะทั้งประเทศเนี่ยทำอะไรบ้างคะ
เราเชิญชวนนะครับให้มีทั้งเรื่องของการรณรงค์เพื่อที่จะให้คนตื่นตัวเรื่องของการให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการที่จะเห็นความสำคัญของดิน แล้วก็ใช้ดินเนี่ยอย่างเป็นแผ่นดินแม่แล้วก็เป็นจุดก่อกำเนิดเกิดอาหารมาเลี้ยงดูพวกเรา รวมตลอดจนถึงลงมือทำเราก็ทำ3ส่วน ส่วนที่1รณรงค์
ค่ะ
ส่วนที่2เนี่ยทำให้คนพัฒนามีความรู้ในเรื่องของการใช้ชีวิตที่เป็นมิตรกับดินนะส่วนที่3ทำให้ดินเป็นแหล่งก่อกำเนิด สิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งเรื่องอาหารไม้ใช้สอยยารักษาโรค แล้วก็สร้างความร่มเย็นให้กับโลกครับพูดง่ายๆทั้งทฤษฎีและปฏิบัติทำควบคู่กันไปตลอดทั้งปีทั้งประเทศครับ
ค่ะ คือทั้งประเทศเลย นอกจากนี้ได้ร่วมปลูกผักหวานป่าบนโพนในแนวเพอร์มาคัลเจอร์และเยี่ยมชมนวัตกรรมปลูกผักใต้แผงโซลาร์เซลล์ ท่านผู้ชมคะที่วัดป่าศรีแสงธรรมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะต้องบอกว่าเป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องของพลังงานสิ่งแวดล้อมนะคะรวมถึงเรื่องของโคกหนองนาด้วยนะคะพาท่านผู้ชมไปสนทนาธรรมกับท่านเจ้าคุณพระปัญญาวชิรโมลีค่ะ กราบนมัสการท่านเจ้าคุณนะคะ ท่านเจ้าคุณคะในวันดินโลกเนี่ยที่วัดป่าศรีแสงธรรมเนี่ยได้ kick off อย่างไรบ้างคะ
เจริญพร ที่วัดป่าศรีเชียงธรรมจะบอกว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้หรือเป็นแหล่งเรียนรู้หรือว่าจะบอกว่าเป็นพื้นที่นวัตกรรม ซึ่งเราทำเรื่องพลังงานกับการเกษตร วันนี้เราก็ถือโอกาสอันดีที่จะ kick off ของกระทรวงมหาดไทยด้วย แล้วก็เป็นสร้างความตระหนักรู้ให้กับชาวบ้านให้กับชุมชน แค่พูดให้เขาฟังเนี่ยเขาก็แค่ฟัง เราก็เลยทำให้เขาดู ก็เลยกลายเป็นดินพระธรรม
ดินพระธรรมพระลงมือทำ
ที่นี่ก็เป็นงานวิจัยที่เข้ามาร่วมกับสวทช มาร่วมวิจัย คือเราอยากจะปลูกพืชใต้แผ่นโซล่าโครงการปันแสงหรือว่าโครงการ solar sharing แชร์ที่ 1 ก็คือแชร์ระหว่างแสงใช่ไหมเอาพืชเอาผักมาปลูกข้างล่าง ส่วนแชร์ที่ 2 คือพลังงานที่เราได้เนี่ย500 กิโลวัตต์เนี่ยเราจะมาเป็นแชร์กับชาวบ้านแชร์กับชุมชนทำยังไงจะพัฒนาคุณภาพชีวิตเขาให้ดีขึ้น สิ่งที่เขาต้องการตอนนี้คืออะไรแล้วก็เข้าใจเข้าถึงพอเข้าถึงแล้วก็สู่การพัฒนาก็คือเอาพลังงานมาแปรรูปสินค้าเกษตร อันนี้ก็เป็นการนำหลักปรัชญาพอเพียงของสถาบันกษัตริย์ มาร่วมกับวัดป่าศรีเชียงธรรมไปพัฒนาชุมชนโดยกระทรวงมหาดไทยโดยหน่วยราชการเข้ามาร่วมกันมันจะกลายเป็นโมเดลที่บอกว่าพัฒนาชาติก็เลยเกิดเป็นศรีเชียงธรรมโมเดลขึ้นมา
ค่ะ ที่วัดป่าศรีแสงธรรมนี่แผงโซล่าเนี่ยจะยกสูงขึ้นไปเพื่อให้พื้นที่ข้างล่างเนี่ยสามารถทำการเกษตรได้
แผงโซล่าที่ยกสูงขึ้นไปเนี่ยหนึ่งก็คือช่วยบังแสงบังความร้อนตอนนี้เราอยู่ใต้แผ่น เนี่ยมันจะไม่ทึบทันที แสงเนี่ยทะลุแผ่นลงมาได้พืชก็สังเคราะห์แสงได้
ค่ะ
สี3สีคือสีธงชาติเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ ซึ่งมันก็ไปตอบโจทย์ของ BCG
ค่ะ
ทั้ง 4 ด้านยุทธศาสตร์ชาติของรัฐบาลที่ผลักดัน คือให้เป็นอาหารและการเกษตร สุขภาพและการแพทย์ พลังงานและ material ท่องเที่ยวและบริการ ตอบโจทย์ทั้ง
ค่ะ
4 ด้านเลย
จุดเช็คอินตรงนี้นอกจากมีเรื่องของโซลาร์เซลล์แล้วเนี่ยที่วัดป่าศรีแสงธรรมมีอะไรให้เรียนรู้บ้างคะ
ฐานเดิมที่กระทรวงมหาดไทยเข้ามาสนับสนุนก็คือฐานการเรียนรู้ต่างๆของเกษตรทฤษฎีใหม่ที่เขาเรียกว่าโคกหนองนาโมเดลก็เป็นฐานการเรียนรู้ 9 ฐานคนรักดินรักน้ำรักลมรักไฟรักป่ารักสุขภาพหัวคณาทองคำการใช้หลักปรัชญาพอเพียงเข้ามาปรับใช้กับในชีวิตของตัวเอง
และที่วัดแห่งนี้นะคะก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับคนไทย และก็ให้ชาวโลกด้วยทั้งเรื่องของพลังงาน สิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงนะคะกราบนมัสการลาท่านเจ้าคุณค่ะ
สาธุสาธุ
ท่านผู้ชมคะกิจกรรมวันดินโลกนะคะที่ kick off กันไปเมื่อ 2 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะคือจัดที่วัดป่าศรีแสงธรรมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะซึ่งกระทรวงมหาดไทยก็ตั้งเป้าหมายสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนคนไทยนะคะ kick off กันไปแต่ว่าเขาจัดจริงๆก็คือว่า7 วันค่ะคือ 2-8 ธันวาคมเนี่ยมีกิจกรรมทุกจังหวัดนะคะสร้างความตระหนักรู้ค่ะโดยจะมีกิจกรรมปิดท้ายนะคะปิดท้ายกันวันที่8เนี่ยก็คือ8 ธันวาคมนี้ งานสานพลังเครือข่ายมหาดไทยกับการพัฒนาตามหลักบวร บ้านวัดราชการโรงเรียนนะคะ จัดขึ้นที่ศูนย์พุทธธรรมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ วัดป่าดงใหญ่วังอ้อของท่านเจ้าคุณพระพิพัฒน์วชิโรภาสอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ และงานนี้นะคะในวันที่ 8 เนี่ยก็คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานทั้งที่หน้างานด้วย และทั้งมีการซูมผ่านถ่ายทอดสดระบบซูมนะคะจากสถานีหลักแม่ข่ายเนี่ยจากวัดป่าดงใหญ่บางอ้อไปยังพื้นที่ต่างๆ พื้นที่สาธารณะรวมถึงวัดต่างๆเนี่ยคาดว่าจะสร้างความรับรู้มากกว่า 60,000 คน เฉพาะวันที่ 8 ธันวาคมนะคะ พาท่านผู้ชมไปที่ 8 ริ้วกันบ้างค่ะ จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ไปเปิดงานวันดินโลก 2565 นะคะ ที่ฉะเชิงเทราแล้วก็เน้นย้ำน้อมนำพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทำให้แผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินทองที่มีความอุดมสมบูรณ์กลับคืนมาค่ะ ไปที่จังหวัดฉะเชิงเทรากันนะคะ ที่วัดโพนงามอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา คุณสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะเป็นประธานเปิดงานวันดินโลก 2565 นะคะภายใต้แนวคิดอาหารก่อกำเนิดเกิดจากดิน โดยได้รับเมตตาจากพระราชภาวนาพิธาน เจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราเจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหาร พระปัญญาวิสุทธิโมรี เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าอาวาสวัดพระนางจามเทวี จังหวัดลพบุรี ผู้รักษาการเจ้าอาวาสวัดโพนงาม ร่วมในพิธีนะคะ แล้วก็มีประชาชนเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งค่ะปลัดกระทรวงมหาดไทยย้ำว่าวันดินโลกในปีนี้นะคะ FAO กำหนดเป้าหมายไว้อย่างชัดเจน Soil Where Good Begins นะคะอาหารก่อกำเนิดเกิดจากดิน ด้วยการน้อมนำเอาแนวพระราชดำริตามพระบรมราชโองการที่จะช่วยกันสร้างประเทศชาติให้มั่นคง ประชาชนมีความสุข แก้ไขในสิ่งผิด สืบสานในพระราชปณิธาน น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน พลิกฟื้นผืนแผ่นดินไทยค่ะ ดังนั้นในวันพระบรมราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ เราคนไทยทุกคนค่ะ ต้องช่วยกันรณรงค์แล้วก็กลับไปทำให้แผ่นผืนดินของเรานะคะอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ